สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มานั่งคุยกันแป๊บหนึ่ง ฟังครูแอดเป่า ครุยอะไรไม่รู้สาวดอยไม่รู้จักแต่เพราะดีสาวดอยก็เลยเปิดฟังไปด้วยเนาะ ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดมา สองสาม วันไม่ใช่อะไรสาวดอยอยากจะเร่งงานให้เต็มที่แล้วเวลาไปดูไลฟ์สดอะไรของเพื่อนสาวดอยจะเน้นส่งแต่สติกเกอร์อย่างเดียวบางทีอาจจะไม่ได้ทักทายยังไงก็กราบขออภัยล่วงหน้า <laughs> แล้วก็ย้อนหลังด้วยนะ อันที่จริงสาวดอยก็อยากจะเข้าไปพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนั่นแหละแต่เนื่องจากว่าอยากจะเร่งงานเนาะเพราะว่างานมันก็สำคัญงานทอผ้ามันสำคัญสำหรับงาน YouTube ก็สำคัญไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ แต่เนื่องจากว่ากับ YouTube สาวดอยก็ตอนนี้ก็ยังด่านร้อยเหรียญยังไม่ผ่านนะคะยังไม่ผ่าน แต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรเนาะค่อยเป็นค่อยไปก็ให้เป็นไปตามธรรมชาติเนาะสาวดอยเองก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกเม้นทุกไลค์ที่คอยมาเป็นกำลังใจให้สาวดอยเสมอ จริงอยู่ว่าคอนเทนต์ของสาวดอยมันอาจจะ ไม่ได้น่าตื่นเต้นเนาะมันก็จะมีแต่วิถีชาวบ้านแล้วก็งานทอผ้ามันก็จะเดิมๆก็ฟังสะล้อซอซึงไปอะไรไปอาจจะมีพูดคุยกันแล้วเวลาไลฟ์สดเราก็จะเน้นพูดคุยกันธรรมดาทั่วไปมากกว่ามันไม่ได้มีอะไรมันก็เลยจึงไม่แปลกนะที่ยอดอะไรมันจะไม่เยอะไม่อะไรไม่เป็นไรค่ะเนาะมีเพื่อนน้อยแต่มากไปด้วยคุณภาพแล้วก็ น้ำใจและความจริงใจ สาวดอยเชื่อว่าการที่เราได้อะไรมาเขามาด้วยใจ เขาให้เรามาด้วยใจอันเนี้ยมันมีคุณค่าทางจิตใจกับสาวดอยสำหรับสาวดอยนะ แล้วในการวิเคราะห์ข่าวอะไรสาวดอยวิเคราะห์ไม่เป็นมีอาจจะเราอาจจะมานั่งคุยกันในฐานะ เอฟ ซี อะไรแบบเนี้ยมันก็มีมันก็คุยได้เพราะว่าเราก็เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามข่าวสารเหมือนกันเนาะ ทีนี้ มันก็ทำให้ ยอดคลิปยอดอะไรมันไม่มันมันไม่ได้ปังเหมือนคนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนที่เข้ามาก็จะคอยมา ไม่มีใครข้ามโคแค่นี้สาวดอยก็ดีใจแล้วแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะคะทุกน้ำใจไมตรี ถ้าอยากให้สาวดอยทำคลิปแบบไหนก็ลองบอกเผื่อว่าสาวดอยจะลองหามาให้แต่ มันต้องไม่ใช่คลิปข่าวนะอาจจะเป็นคลิปวิถีบ้านๆสาวดอยเองก็ พยายามอยู่นะกำลังหาเวลาที่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวบ้านในบ้านสาวดอยเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวกับจารีตประเพณีหรือว่าความเชื่ออะไรของที่นี่เขาเขามีความเชื่ออะไรกันยังไงเกี่ยวกับอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวสาวดอยจะลองถ้าได้จังหวะมันมีคนทำพิธีอะไรสักอย่างเดี๋ยวสาวดอยก็จะทำคลิปมาให้ดูได้ชมกันเนาะ แล้วไม่แน่ บางทีเดี๋ยวกำลังหาจังหวะอยากไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันเนาะ แล้วเมื่อเช้านี่ก็โหตื่นมาพี่น้องเอ้ยไม่รู้อะไรนะ <laughs> อยู่ๆมีหนังหมูมาวางอยู่หนังหมูชิ้นก็ประมาณเท่านี้เหมือนหนังหมูต้มแล้วมันแห้งๆมันขดงอตัวเข้าหาวางอยู่บนโต๊ะหินอ่อน อืมมันความบังเอิญไม่มีในโลกเมื่อวานสองสามวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรไสยศาสตร์ใช่ไหม แล้ว ทีนี้อยู่ๆเมื่อคืนนี้สาวดอยอยู่ๆก็นึกอยากจะมาเปิดบทสวดของบารมีเก้าชั้นกับบารมีสามสิบทัศสาวดอยไม่ได้เปิดนานแล้วนะแต่อยู่ๆก็นึกอยากจะมาเปิดเมื่อวานนี้เปิดหลายรอบ แล้วเมื่อวานนี้สาวดอยมีมันมีอะไรมาสะกิดใจทำให้แบบรู้สึกหงุดหงิดมากอารมณ์ไม่ค่อยดีมันรู้ตัวนะเอ๊ะฉันหงุดหงิดอะไรหงุดหงิดอะไรจิตใจมันคอยจะจะฟุ้งซ่านคิดอะไรที่มันเครียดๆสาวดอยก็เลยนึกถึงบทสวดนี้มาเปิดเปิดนะ เมื่อเช้าตื่นมาก็เปิดพอเปิดอะไรเสร็จปุ๊บสาวดอยก็ออกไปเดินถ่ายคลิปที่ลงไปแล้วเมื่อเช้านี่แหละลงไปแล้วเดินอยู่ดีๆโต๊ะหินอ่อนตรงที่หน้าบ้านสาวดอยเนี่ยมันมีหนังหมูวางอยู่พอดีน้องขี่จักรยานกลับมาจากซื้อของก็เลยเรียกน้องมาดูซินี่มันอะไรอะน้องเขาจะเอามือจับว่าอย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 ่าเอามือจับเดี๋ยวเอาเท้าเขี่ยออกเลย <laughs> ก็เลยมานั่งนึกได้อ๋อเอาแล้วเนาะ นี่แหละสิ่งที่ความเชื่อความเชื่อในเรื่องลี้ลับมันมีอยู่จริงนะ มันมันมีอยู่ในทุกที่โดยเฉพาะในชนเผ่าของสาวดอยแต่ว่าการอันนี้สาวดอยมองว่ามันจะเป็นทำนองแบบลมเพลมพัดมากกว่าสองสามวันมานี้มันมีทั้งฝนทั้งลมคอยจะมาคือบางทีอ่ะ มันมันคือความเชื่อนะใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้บางทีเขาไม่ได้เจตนาที่จะทำอะไรใส่ใครหรอกบางทีเขาอาจจะปล่อย ปล่อยของของเขาออกไปไปกับสายลมอย่างเงี้ยไปตกที่ไหนที่นั่นแต่ว่าทีนี้คือความโชคดีของเราตรงไหนรู้ไหม ถ้ามีบุญมีกุศลไม่ได้มีเวรมีกรรมอะไรกับพวกเขาต่อให้ใครจะทำอะไรจะลมเพลลมพัดหรือเจตนายังไงก็ไม่ถึงตัวเราเนาะมันจะมีเกราะคอยป้องกันไม่ให้มันเข้าถึงตัวเราอันนี้มันคือ ความเชื่ออันที่จริงสาวดอยบอกว่าสาวดอยไม่อยู่กับความเชื่อแต่ว่าไอ้ความเชื่อตรงเนี้ยมันยังมีอยู่จริงนะ แต่ มันมันจะไม่สัมผัสสัมพันธ์กันถ้าเราไม่มีวิบากกรรมที่จะต้องร่วมกันต่อให้คนเขาคิดร้ายกับเราพยายามจะทำอะไรกับเราหรือจะเจตนาแค่อยากจะปล่อยของอะไรออกไปตามสายลมลมเพลลมพัดตามอะไรมันก็ไม่ถึงตัวเรามันจะมีเกราะคอยกั้นป้องกันให้อยู่ก็เหมือนของสาวดอยเมื่อเช้านี้ เพราะว่าปกติอะไรหล่นตกอยู่ตรงนั้นน่ะ หมาแมวมันเยอะแถวแมวจรหมาจรมันเยอะแมวหมามันจะเอาไปกินแต่นี่มันไม่แตะมันไม่ยุ่งเลยทั้งๆที่มันอยู่แถวนั้นแหละ สาวดอยรู้นะเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยบอกน้องก็เลยสาวดอยก็เลยใช้เท้าเขี่ยออก ถ้าเจออะไรแบบนี้อะไรก็ช่างตกพื้นหรือว่าหล่นพื้น คนที่นี่เขาจะบอกกันนะอย่าใช้มือหยิบนะให้ใช้ไม้เขี่ยหรือไม่ก็เท้าเขี่ยไปเลยเนาะ แล้วทีนี้ถ้าคนแปลกหน้า เจอกันหรือว่าอยู่ๆเขาให้ของเรามาโดยที่เราไม่มั่นใจไม่รับก็ไม่ได้จะรับก็ยังไงอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งอะไร ให้ลอดใต้ขาอันนี้มันเป็นเคล็ด ซึ่งก็แล้วแต่นะแต่ละคนเขาจะบอกกันยังไงแต่ทางนี้เขาจะเป็นอย่างนี้แล้วเอาไว้วันหลังเดี๋ยวค่อยสาวดอยจะหาคลิปที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทำความเชื่อต่างๆของชาวกะเหรี่ยงที่บ้านสาวดอยเฉพาะบ้านสาวดอยนะแต่ละหมู่บ้านพิธีความเชื่อมันไม่เหมือนกันเนาะ ก็เอาไว้เดี๋ยวจะหาโอกาสเนาะแล้วก็จะหาโอกาสไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆด้วย สำหรับ คลิปนี้นะคะ พอดีเสียงอันนี้ของครูแอดจบพอดีสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พูดออกไปกระทบกระทั่งจิตใจหรือว่าทำให้ใครเข้าใจผิดหรือว่าตีความอะไรผิดก็กราบขอขมากรรมขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมนะคะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะ แล้วขอกุศลผลบุญที่เราได้เคยร่วมสร้างกันมาทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอน้อมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของพวกเราให้มีส่วนร่วมโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุโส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  ศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่ค่ะ